คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีหุ้นให้ซื้อไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหมูปิ้งนะคะ
หมูปิ้งไม้ละ5 บาทนะคะ
พวกเธอรู้อะไรไหม ตอนนี้ปากของพวกเธอ มันไม่ได้ต่างอะไรจากถังขยะเลยนะ เพราะมันมีแต่คำพูดที่เหม็นเน่า
ได้แล้วจ้ะ เอากี่ไม้ดีจ๊ะ
เอา10ไม้ครับข้าวเหนียว2ห่อ
ได้จ้ะ ข้าวเหนียวสองนะ
ครับ
นี่จ้ะ
ขายดีไหมครับแม่ค้า
ขายดีค่ะ ลูกค้าเริ่มติดแล้ว
ติดหมูปิ้ง
ติดแม่ค้าแฮ่ <laughs> ติดหมูปิ้งแล้วจ้า
ผมแซวเล่นนะครับแล้ววันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ไม้ล่ะครับ
ก็ 3,000 ไม้นะจ๊ะ มากสุดก็ 5,000 ถามทำไมล่ะ อยากได้สูตรเหรอ
ได้เหรอครับแม่ค้าไม่หวงสูตรเหรอ
ไม่ห่วงหรอก ถ้าหมูปิ้งร้านฉันช่วยสร้างอาชีพให้คนได้ ฉันก็อยากช่วย
ครับหมูปิ้งผมสแกนจ่ายนะครับ
ได้แป๊บนึงนะ อ่ะ อุ้ย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้า มาอุดหนุนอีกนะ
ครับ
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อที่ทิ้งสูตรหมูปิ้งแสนอร่อยไว้ให้หนู
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
มีอะไรคุณบีมนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ คือว่า บีมได้ยินข่าวลือมา มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ข่าวลือเรื่องอะไรเหรอ
ก็เรื่องที่ท่านประธานจะขายหุ้นบริษัท 51% จริงหรือเปล่าคะ
จริงสิ ฉันจะขายจริงๆ เธอจะซื้อเหรอ
บีมคนเดียวไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะท่านประธาน แต่บีมอยากรู้เหตุผลว่าทำไมท่านประธานถึงขาย
ฉันมีเหตุผลของฉัน เธอไม่ต้องรู้หรอก เอาเป็นว่าฉันฝากช่วยกระจายข่าว แจ้งคนที่สนใจหน่อยนะ ส่วนราคาเดี๋ยวเรามาประมูลกันอีกที
ค่ะ ได้ค่ะท่านประธาน
ขอบใจจ้า
เฮ้ยแก
อุ้ยแม่กันหกแหก อะไรวะ
โอ้ยหยก แกเลิกขี้ตกใจสักทีได้ไหม
เออฉันพยายามอยู่ แล้วแกเรียกฉันมีอะไร
นี่ แกมาดูนี่สิ เร็วๆ
อะไร
ดู แกคิดเหมือนฉันไหมB1
คิดสิ B2 1
1
2
2 3
หมูปิ้งนะจ๊ะหมูปิ้งหมูปิ้งร้อนๆเลยจ้า ใครอะฉันถามว่าใคร
ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ก็ส่งหมูปิ้งมาเดี๋ยวนี้
หืมยายบีมฉันก็ตกใจหมด
ถ่ายเครียด
แหมเครียดอะไรมาจ้าแม่สาวออฟฟิศ
คือว่า ท่านประธานฉันเขาจะขายหุ้นบริษัท ฉันกลัวว่าถ้าเขาขายให้คนอื่น บริษัทที่ฉันรัก มันจะเหลือแค่ชื่อนะสิ
แล้วเธอจะทำยังไงล่ะบีม
ฉันอยากซื้อหุ้นบริษัท แต่ฉันคนเดียวน่าจะสู้ราคาประมูลไม่ไหว ลูกหมูร่วมหุ้นกับฉันนะเพื่อน ฉันรู้ว่าเธอมีเงินเก็บเยอะกว่าฉันอีก
แต่ว่า ร้านหมูปิ้งของฉันล่ะ
เธอก็ขายต่อได้ ฉันยอมให้เธอเป็นหุ้นส่วนที่ไม่ต้องเข้าบริษัท เธอกับฉันจะได้กำไรคนละครึ่ง นะลูกหมู ซื้อหุ้นบริษัท LKT กับฉันนะ
โอเคบีมฉันซื้อหุ้นก็ได้
ขอบคุณนะเพื่อน
เอ๊ะเยวา แกได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินไหม
ได้ยินสิแก แม่ค้าหมูปิ้งเนี่ยนะ จะซื้อหุ้นบริษัทดังแข่งกับเรา
ฉันว่าเราไปตักเตือนมันหน่อยดีกว่า
ไป
ไม่เป็นไร
<coughs> ลูกหมู บีม
ว่าโยกพวกเธอจริงๆด้วย พวกเธอมาทำอะไรที่นี่
พวกฉันจะมาดูว่าที่บริษัทใหม่ ในอนาคตของพวกฉัน
ใช่ พอถึงวันประมูล พวกฉันจะได้พร้อมจ่ายเลย
พวกเธอหมายความว่ายังไง
ก็พวกฉันจะซื้อหุ้นบริษัทนี้ไงบีม ถามโง่ๆจบปริญญาโทแท้ๆ
โยก
บีม
ลูกหมู เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าเธอจะซื้อหุ้นบริษัทคุณจุ๋มเหรอ
อืมใช่ฉันจะซื้อกับบีม โอ๊ย ทำอะไรอะวะ
ก็จะทำให้พวกเธอตื่นจากฝันไงล่ะ เธอเป็นแม่ค้าหมูปิ้ง ไม้ละ5 บาท10 บาท เงินมันไม่หนาพอหรอกนะลูกหมู
จริง เป็นคนจนต้องเจียมตัว
อุ๊ยอุ๊ยหยก หรือว่าลูกหมูเขาจะคิดแบบเพลงที่กำลังฮิตอยู่ในโซเชียล
เพลงอะไรเหรอวะ
ที่มันร้องว่า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีหุ้นให้ซื้อไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีหมูปิ้งนะคะ
หมูปิ้งไม้ละ5 บาทนะคะ
ตลกกันมากไหม ฉันว่าพวกเธอสองคนอย่ามาดูถูกความคิดของคนอื่นเลยดีกว่า พวกเธอรู้อะไรไหม ตอนนี้ปากของพวกเธอ มันไม่ได้ต่างอะไรจากถังขยะเลยนะ เพราะมันมีแต่คำพูดที่เหม็นเน่าที่ออกมาจากจิตใจที่เน่าเฟะ ปรับปรุงนิสัยตัวเองซะนะเพื่อน ฉันเตือนด้วยความหวังดี เอาสิ ฉันนักมวยเก่านะ อย่าลืม
หยก ไม่เอาอ่ะ ไม่คุ้ม แกอย่าลืมนะ ว่าแกเพิ่งไปถอยดังซีรีส์ใหม่มา
เอาไง
บีม พอแล้ว ใจเย็นๆ
จำคำฉันไว้ให้ขึ้นใจนะลูกหมู แม่ค้ากระจอกอย่างเธอ ไม่มีวันชนะพวกฉันได้
ใช่ พวกฉันมีแบงค์เทาเป็นปึกๆ ส่วนเธอ มันก็มีแค่เศษเหรียญ
ไปกันเถอะว่าคุณจุ๋มรออยู่ ไป
แกไม่ต้องคิดมากกับคำพูดพวกนั้นหรอกนะลูกหมู
อืม ไม่เป็นไรแก ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ฉันเชื่อว่าชีวิตฉันมีค่ามากกว่าที่พวกนั้นดูถูก
จริง เธอเพิร์ก หมูปิ้งร้านแกยังมีค่ากว่าสองคนนั้นอีก อืมอร่อย
นี่ แกหลอกกินหมูฉันใช่ไหมเนี่ย
เปล่า
ต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะคะ มีคนประมูลซื้อหุ้นในราคาที่สูงกว่าพวกคุณค่ะ
อะไรนะคะ คุณจุ๋มพูดจริงๆเหรอคะ
นั่นสิคะ พวกเราว่าพวกเราก็เสนอราคาไปสูงแล้ว ยังมีคนให้สูงกว่าเราอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราเข้าใจ สงสัยคนที่ได้หุ้นไปต้องเป็นมหาเศรษฐีโปรไฟล์ดีแน่ๆ
แกคิดดูสิหยก ขนาดพวกเรายังไม่ได้ แล้วยายลูกหมูแม่ค้าหมูปิ้ง มันจะได้เหรอ เฮ้ย ไม่มีทางหรอก
จริง งั้นวันนี้เราไปทับถมมันแก้เครียดสักหน่อยแล้วกัน
เออ ถ้าพวกคุณไม่มีอะไรแล้ว เชิญกลับกันได้เลยนะคะ ฉันจะได้รอคุยกับเจ้าของหุ้นคนใหม่
ค่ะ
เชิญค่ะ
เข้ามาทำไมเยลูกหมู คุณจุ๋มเขาขายหุ้นให้มหาเศรษฐีไปแล้วจ้ะ
ใช่ เธอกลับร้านไปปิ้งหมูปิ้ง สูดดมเขม่าวควันให้ชื่นใจเถอะ เสียใจด้วยนะ ที่ต้องพูดดับฝันเธอแบบนี้
เธอไม่ต้องมาเสียใจกับพวกเราหรอกว่า
ใช่ พวกเธอควรยินดีกับพวกเรามากกว่า
หมายความว่ายังไง เธอพูดอะไรฉันงง
ไม่ต้องงงหรอกค่ะ คุณหยก คุณวา เจ้าของหุ้นคนใหม่ก็คือ คุณบีมกับคุณลูกหมู คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าของคุณสองคนนี่แหละค่ะ
ใหญ่ลูกหมูนี่นะก็ซื้อได้
นั่นสิ
ฉันกับบีมซื้อได้จริงๆ ราคาที่ซื้อมันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ ก็30 ล้านเองอะ
30 ล้าน
ใช่ 30 ล้าน
เขาพูดจริงเหรอคะคุณจุ๋มหรือว่าเขาล้อเล่น
เขาพูดจริงค่ะ ไม่ได้ล้อเล่น
โยกเราอุตส่าห์ไปกู้เงินเขามายอมเสียดอกแพงๆหวังจะซื้อหุ้นของคุณจุ๋มมาเก็งกำไร ไงเป็นงี้อ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราหาเงินไปจ่ายดอกเขาก่อนดีกว่า ฉันได้ยินมาว่าเจ้าหนี้คนนี้โหดมากด้วยนะว่า
ฮะ จริงเหรอ เฮ้ยแล้วฉันจะโดนอะไรไหมเนี่ย
ไปเถอะว่ารีบหาเงินไปคืนเขา
ไปหรอกนี่ไปขอทานไม่ได้แล้ว
ควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ยินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็น
และไม่ควรไขว่คว้าในสิ่งที่เกินตัว
จริงค่ะ ฉันเห็นด้วย ฉันยินดีกับพวกเธอด้วยนะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ขอบคุณค่ะคุณจุ๋ม
เธอเก่งมากเลยนะเพื่อน
เราสิ เราเก่งทั้งคู่นั่นแหละ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน